ขอบคุณที่
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
นาจ้า
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะฮะก็จะไปซื้อเป็ดแล้วนะ <laughs> เป็ดไม่พอนะทุกคนนะฮะเมื่อวานนี้ขายดีนะครับเมื่อนี้ไปซื้อเป็ดอีกแล้วนะครับโอ้โหดูเต็นท์ทุกคน ดูร่มโอ้โหสวยงามมาก ตอนนี้ก็เปิดร้านพร้อม พร้อมขาย
พี่
ไอ้พร้อมขายแล้วไอ้
พร้อมแล้วเปิดแล้วจ้า
โอ้โห
อันนี้คือเป็ดสาวเด้อ พี่เอ็ม พี่ปุ้ย อันนี้เป็ดสาวเด้อ
นวดเป็ดสาว
อืม แมน อยากรู้ไหมสังเกตตรงไหนเป็ดสาว
ตรงไหนพี่
อ่ะนี่
มีแงะเบิ่งได้บ่
นี่ เนี่ยเห็นไหมสังเกตตูดเพื่อนเนี่ย
อ๋อตัวชี้ใหญ่
ตูดใหญ่แล้วก็
อ๋อ
ตูดป้อมๆ นี่เห็นไหมื
อ ม
ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ย
อืม
ตูดจะยาวเด้อ ยาวแหลมเปียบเลยอ่ะอันนี้เรื่องจริงเลย
อ๋อ บ่
เออแมน
เพิ่งรู้ได้นี่อ้าย
อันนี้เป็ดสาวนี่
เป็ดสาว
ตูดกำลังพอดีเนี่ยเห็นป่ะนี่
อืม ตูดใหญ่
อืม
ตูด
อืม
คันมันนั่นก็ประมาณสิบแปด
อืม
สิบแปดสิบเก้า
อืม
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 โอ้โฮ ต้มใหม่ๆทุกคน
อันนี้ก็แสดงว่ามีอายุหลายเติบอยู่นี่ประมาณยี่สิบขึ้น
ยี่สิบ อายุบ่อ้าย
อายุอายุอายุ
โอ้ย
เขามึงที่ตูดมันบ่
แมนเขาดูที่ตูดมัน
โอ้ คันประมาณถ้าเปรียบเทียบกับคน
แมน
อ๋อ
อันนี้ก็อยู่สิบเจ็ดสิบแปดเด้อนี่ประมาณนี้
ว้ายกำลังสาวเลยล่ะ
โอ้โฮ
แมน
วิเคราะห์
อยากได้ อยากได้
เออ วิเคราะห์ขนาดนั้นเลย
อยากได้วิเคราะห์
อันนี้ก็จะก็จะหั่นไว้
แตะกอน แตะกอนพี่เพชรทางบ้านผมน่ะ เป็นโรงเลี้ยงเป็ดเลย
อืม อืม
อืม
เราเราอ่าลาบเป็ดอุดร
อืม
แมน
ซื้อดังบ้านเรานั่นแหละ
ลาบเป็ดอุดรอร่อยเด้อ
ลาบเป็ดอุดร
อืม
เราเราทั้งเลี้ยงเราเราเราทั้งไอ้
เลี้ยงเองขายเองเชือดเอง
คือว่า ทำเองหมดเลย
เลี้ยงเองขายเองเชือดเอง
อืม
เชือดเองแล้วก็ถอนขนเอง
อ
อืม
รู้จักืว่าเขาถอนขนให้มันละเอียดเฮ็ดยังไง
ม อืม
ถอนขนน่ะ
เฮ็ดจั่งใดอ้าย
เรามี
เครื่องปั่นบ่
มันจะเป็นกระทะยังไงกระทะยังไงเราเอาไปลวกไม่ว่าต้มลวก
อาอา ๆ
มันมีกระทะอีกกระทะหนึงเป็นเขาสิใส่ไอ้ยางมะตอย
อา ๆ
ยางมะตอยเขาเขาก็ลวกปุ๊บลวกลวกให้มันนั่นนะแล้วเขาก็เอาใส่ยางมะตอยเลย
อืม
ดึงพุดเลย
อาๆ
ยางมะตอยพอแช่ดึงขึ้นมาเขาสิลอกเลย
อือ ๆ
ลอกขนออกมาเลย
อืม
เกี่ยง
เกลี้ยงกลับเลย
บ่
เออโหเขาเหมือนมึงตั้งแต่น้อยๆเขาเป็นมึงโอ้โห
เบียร์ว่าสิเฮ็ดสาขาสองไหมอ้าย อยู่บ้านเบียร์บ้านใหม่นะ
โอเค
เห็นเลย
เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด ชมทุ่ง
แมน
เออก๋วยเตี๋ยวเป็ดชุมทุ่ง
จัดไปจัดไป
เบียร์สิเลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ดไหมอ้าย
เออเรื่องเป็ดเลี้ยงห่าน
แต่ว่าเพชรไปอยู่พู้นแหล้ว
พี่มุกพี่มุกสั่งสิบถ้วยสั่งสิบถุงจ้าเอาไปแจกคนแก่ในหมู่บ้านเด้อ
เฮ็ดเองเลยแบบ จัดเองเลย
ขอบคุณพี่มุกครับ
เราเราหนาบ้านเราก็สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝาก ฝากแม่ผู้ใหญ่ไปแจกก็ได้ เดี๋ยวเบียร์มาค่อยแจกก็ได้
โอเค เดี๋ยวรอพี่เบียร์กลับมานะก็ไปแจกนะ
เนาะ
สวัสดีพี่วนาสวัสดีพี่วิภาดาเด้อ ทำยังไงไม่ให้เป็ดเหม็นสาบจ๊ะขั้นตอนการล้างเป็ดเด้อที่แรกเอาตะไคร้เป็ดก่อน
ต้องล่าง อืม
แช่ในน้ำปุ๊บ
อืม
แช่ในน้ำก็ยกขึ้นก่อนคายน้ำทิ้งแล้วก็ลงอีกลงอีกน้ำหนึ่ง
อืม อืม
น้ำหนึ่งแล้วก็เอาท้องในท้องมันอ่ะ
อืม อืม
เอาเกลือยัด
อืม
เกลือยัดเด้อเกลือยัดแล้วก็ตรงตรงนี้พี่เบียร์
อืม
นี่ ตรงเนี้ย เพื่อนจะมีเลือดอยู่สองก้อนสองข้าง
อือๆ อืม
สองข้างที่เลือดฝังอยู่ข้างในนะ
อือ ๆ
ต้องงัดออกมาให้หมด
อืม
นี่ แล้วฝั่งซ้ายนี่จะมีต่อมเล็กๆจะมีต่อม
อืม
อืม
น้ำ
อืม
ต่อมน้ำสีขาวๆเหมือนเหมือนไอ้นั่นไหมเหมือนถุงน้ำอะพี่วัด
ถุงน้ำถุง
อืม
เออเท่าเม็ดบักถั่วนะ
น้ำเบียร์
อืม
อืม
เราต้องดึงออกเด้อ
อืมอืม
นั่นแหละ
อืม โอ้ ความรู้เกี่ยวกับเป็ดนะเนี่ย
เข้าบัญชีใครดี เข้าของพี่เบียร์ก็ได้พี่มุก
อืม เอา เอาของเอาของ
พี่เบียร์ก็มีหรอ
ของพี่ อ่า พี่มุกมา
เออพี่มุกพี่มุก
เอาพี่นัทก็ได้
เข้าพี่นัทก็ได้พี่พี่มุก
พี่นัทมีบัญชีพี่ พี่นัทไหมล่ะ พี่มุกมีไหม?
พี่มุกมีบัญชีพี่นัทบอ
เล็บขอกล่องหนึงเด้อ
ถ้าไม่มี
โอเคเอาเลย
ถ้าไม่มีก็ของเบียร์ก็ได้ เดี๋ยวเบียร์ไปกดให้ที่โรบินสัน
บวกอันนั้นผมเนาะ
วันนี้จะ วันนี้จะไปโรบินสันอยู่
แมน
อืม เบียร์ก็ได้ สะดวกพี่นัทก็ได้ พี่เบียร์ก็ได้ เอาไปแจก
ดันดันดันค่ะได้อยู่
สิบเนาะสิบชุดมา
มีสิบหก
สิบชุดสวัสดีพี่
โอเค
ไลค์
อำไพเด้อ
สิบชุดผลไม้
อ๋อไม่มีไม่มีพี่มุกบ่มีเด้อ
อ๋อ พี่มุกเบียร์ก็ได้ที่ให้เมื่อวานนี่นะ
ของพี่เบียร์ก็ได้พี่มุก สวัสดีป้านันจ้า
เดี๋ยวเบียร์กดให้
มาวันนี้เราก็
นี่ยังกล้องยังตัว
ของทุกอย่างพร้อมแล้วจ้า
สติ๊กเกอร์ไงใส่ตรงนี้เวลาล้างจาน
อ๋อ
จะได้ไม่กระเด็น
อืมมาซื้อมาบ่
บอกว่าอย่าล้างอย่าล้างสไลด์อยู่แต่ล้างบ่ฟัง
ฟองน้ำกูอยู่ไหบ่เห็นบ่เนาะ
บอกว่าอย่าล้างอย่าล้างสไลด์อยู่แต่ล้างฟังน้ำก็ย่อนนะ
เออ เออ
เอ้ยจักล้างอีหยัง
เออ นั่นแหล้ว จานก็เต็มหนึ่งเนาะสิล้างหยังเนาะอ้ายเนาะ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่มุกครับ พี่มุกโอนมาหนึ่งพันบาทเด้อ
โอ้ แหกหมาเลยเนี่ย
โอ้
แมนขอบคุณพี่มุกคร
ขอบพระคุณพี่มุก
ขอบคุณครับ
ับ
ออเดอร์เข้าแล้วนะครับเช้านี้
ออเดอร์เข้าแล้วเด้อพี่มุกมาเป็นคนแรกเลยจ้า
ออเดอร์
น่ารักมากขอบคุณพี่มุกเด้อ
กดออเดอร์เช้านี้นะคะ
ออเดอร์เช้านี้สิบชุดเด้อ
จากพี่มุกนะคะ
อื้อฮือ ออเดอร์เข้าแล้วนะครับ
แมน
คุณภาพเลยค่ะ
หนึ่งพันบาท
พี่มุกให้ไปแจกให้ไปแจกชาวบ้านเด้อ
คุณภาพเดินทาง
ได้
ว้าว
แมน
ได้เลยได้เลย
แต่เราก็เฮ็ดคลิปบ่ได้แต่ถ้ามาเนี่ย
แมนแมนถ้าไปแจกนะชาวบ้านเนี่ยทำคลิปมาได้เด้อสวัสดีพี่ปุณพี่ปุญญภาจ้า
แต่เราจะทำคลิปตอน ตอนตอน ตอนก่อนออกไปเนาะ แล้วก็คลิป
เตรียมแล้วกันเนาะ
ขอบคุณแล้วก็เตรียมได้เนาะแต่ว่า
ไอ้ไทยคือได้
แมน
เพราะว่า
บอกไปหอดกันเกระถ่ายจนเป็น
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่บ่บ่
เพราะว่าชาวบ้านบางคนเพิ่นก็บ่ชอบแบบถ่ายเนาะแม่นเนาะอ้ายเนาะ
เพิ่นบ่มักเพิ่นบ่มัก เดี๋ยวมันสิเป็นประเด็น
แม่น แต่เราก็เอาไปให้
เดียว
ก็แจกแจก
การการค่ะเดี๋ยวจะป้าไว้
อ๋อ พี่เอ็มแจกให้ได้ถึงหนึ่งพันโอเค ตามนั้นพี่มุกครับ
ครับ
ตามนั้นตามนั้นเด้อ
ออเดอร์เข้าแล้วนะครับ
อ่า
เงินหนึ่งพันบาทนี่เราก็ทำให้ครบจำนวนตังหนึ่งพันแล้วก็แจก
เช้า โอเค
โอเค พี่มุกครับ รับทราบครับ
โอเค
ไปจะไป
ก็จะแบ่งไปส่วนให้แม่ผู้ใหญ่แจกให้ด้วย
แมน
เนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนพื้นที่
แมนถูกต้องนะครับว่า
โอเค
อันเพิ่นกับมีงานของเพิ่นเนี่ย
อืม บ่แบบไปปรึกษาเพิ่น
เออแมนแมนไปปรึกษาเขาเจ้าได้เยอะ
แหน่ แม่ ให้ ให้เลานำหั้นล่ะ ให้แม่ผู้ใหญ่นำ
แมนให้พ่อให้แม่ด้วยนะ
อืม
ไปฝากด้วยเนาะ
แมนเอาไปฝากด้วย
ฝากแถวๆนั้นด้วยนะคะ จะได้ชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เห็น ไอ้นกแหล้ว ไอ้นก ไอ้นก เออ ไอ้นก
เออ พี่นกพี่นก
ไอ้นก
ด้วย
พี่นก
ไอ้นกด้วยไอ้นกไอ้นกคนพื้นที่
เออเดี๋ยวพี่นก เออเดี๋ยวต้องให้
แมน
เออ
พี่นกพาไปเนาะ
แม่น ๆ
อ่า
เสือผ้าไปว่าแมนเด้อพี่นกพาไป
ไอ้นก เอา ๆ
พี่เบลจะไปกับเพื่อนอยู่ใช่ปะ
แม่นอ้ายไป
สาบดีแบ่งกัน
ยกต้องให้มันยก
ดันดันขอบพระคุณค่ะ
ไปยกของช่วย
ขอบคุณสองพันไลค์นะคะ
โอเค โอนกันมาแล้ว 1,000 บาทนะครับ
ใช่ขอบคุณพี่มุกครับ
โอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับเช้านี้นะคะเดี๋ยวคุณติ๋วจะ
พี่มุก พี่มุก LINE มาแล้วนะครับเมื่อกี้
อ่า
โอเค
ยังไงนะเดี๋ยวจะขึ้นใหม่นะคะ
เอาเบียร์กดให้
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
น้องเครื่องแดงเบียร์คือบ่ใส่นี่ไว้
นะเดี๋ยวเดี๋ยวกันไล่กัน
ขอบคุณออเดอร์แรกวันนี้นะครับผม
โอ้
โอ้
เดี๋ยวสอง subscribe
นี่เพิ่นเลี้ยงงัวสิไปให้เพิ่นเลยนี่
โอเค
อา ขอบคุณพี่มุกนะครับ
พร้อมแล้วจ้า
โอ้
อ่ะพี่เบียร์ชิมดูยัง
เป็ดนี่ตัวใหญ่มากนะทุกคนนะครับอันนี้ตัวละ
แมน
580 บาท
แมนห้าร้อยแปดสิบบาทเด้อ
เอา เอาอะไรอ้าย อิหยังอะน่ะอยู่ ให้เบิ่งตัวได้บ่
ได้
แบบเบิ่งตัวใหญ่ส่ำใดอ่า
ค่ะ
ทุกคนรอดูนะครับ
ค่ะ
ตัวละ
อยู่ที่
ห้าร้อยแปด
580
ร้าน
สิบบาท
บาท ท่านที่อยากจะสั่งออเดอร์โอ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ
๊
ไซส์แบบบิ๊กบึ้มเลยเด้อ
ย
ทาง
เพราะว่า
อยากดูเลย
เชฟเชฟ
เบียร์ว่าน้ำหนักเนี่ยส่ำ
ว้า ว
สามโลขึ้น
อันนี้คือเตรียม
สามจุดสอง
โอ้โฮ
สามจุดสามเด้อ
เป็ดนี่ตัวใหญ่มาก
อ่ะ
อ๋อทุกคนดู
เห็นบอกกันนะ
เท่าก้นพี่เพชรเลยเนี่ย เอาเบิ่งเอานี่เปรียบเทียบเนี่ยเอานี่
แมน แมน
ใหญ่มากนะครับทุกคนนะครับ
อ๋อ
อืม
นี่
เล็กๆไม่ใหญ่ ๆ เอา
อื้อฮือ
ตัวหนึ่งประมาณกี่โลเนี่ย
สามโลกว่า
3 โลกว่า
สามจุดสามจุดหนึ่งสามจุดสองเด้อเต็มสูงสุดก็สามจุดห้า
มาก
อ๋อ
ขนาดเป็ดมื้อน่ะเราซื้อเป็ดธรรมดาแบบยามมื้อยัง ยังแพงเนาะอ้ายเนาะ อยู่ตลาดเนาะ
ห้าร้อยปะนะ
เออ 500
มันแพงมันแพง
เจ็ด
แต่ว่า อ อันนี้เราทำสำเร็จ สำเร็จทำพร้อมขายตัวละ
แมน
580 อ้ายคือบ่ 600 ซะ
ถูกมาก
บ่แปดสิบบาทซะ
ห้าร้อยเก้าเก้าสับยังไง
คนละเครื่อง
เออ
คนละเครื่อง
599 ซะเนาะ ให้มันอันนั้นเนาะ
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะไหนไหนไหนก็มาแล้วก๋วยเตี๋ยวเอ้าเร็วเร็ว
ได้บ่ล่ะ อืม ชิม ๆ
อ่ะ
อือ
มามาเข้ามา มาชิม มาชิม
อ้าว มีหยังมาส่งบัดทีนี้
จิ้มตรงไหนอะพี่
พี่เบียร์พี่เบียร์
หือ อิหยังอ้าย
มานี่
อิหยังอีกแล้ว
มันมีสองฝั่งให้คุณติ๋วเลือกเอาคุณติ๋วจะเลือกฝั่งไหน
อันนี้เขาว่าน่าจะอันนี้น่าจะลวก
เอา ๆๆ แม่น
แมน
ถูกต้อง
อันนี้จืดเด้อ
เออ
เออ
นี่ละนี่ละเนี่ย
นี่ละนี่ละนี่ละ
เออเออ แม่น
ต้องลองต้องลองเพราะคุณติ๋วเมื่อวานพี่เบียร์ล่อไปสองชามเด้อมันลวกเองพร้อมอ่ะ
อืม
บ่ได้กินแบบ
อืม
บ่นแบบสะใจไหม เดี๋ยวตอนเที่ยง
แมน
ลวกเองบอก
จั่งมาใหม่
ลวกเองกินเองพร้อม
ลวกเองย่า ย่าบ่อิ่มบ่เจ้าใส่เส้นเลยล่ะ
แม่น ก็คือสิฟ้าวไปฟ้าวมาแหมอ้าย
แมน
ก็เลยแบบฟ้าวมากินอะนะ
อืม
ให้มันทันเที่ยงอะนะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่
แซ่บแหล้ว
ทีนี้ก็ทีเด็ดอยู่ตรงนี้เด้อ
อ้าว มีคนโทรมา
อืมความหอมใช่ไหมคะ
อ่ะ
ฮัลโหลครับ
มันเป็นอย่าง
โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ。